ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ อันน่าอัศจรรย์ และเปิดโลกย้อนวัยไปกับเรา บอกแล้วว่าย้อนวัยมาก พอเราเดินเข้ามา เราก็มองเห็นปราสาทเจ้าหญิงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปย้อนวัยพร้อมๆกันเลย ว่าโลกแห่งจินตนาการมีอะไรให้เราตื่นเต้น เรามาเปิดโลกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พอประตูเปิดออกหลังม่านควันสิ่งที่เราเห็น มันสวยมากทุกคน โอ้มันโลกแห่งจินตนาการที่สวยงามจริงๆ ภายในตัวปราสาท เราก็จะเห็นแสงไฟสลัวๆแบบนี้สาดส่องนะคะทุกคน และในการรับชม เราก็จะนั่งเรือในการรับชมภาพและบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในดินแดนของอาหรับนะคะทุกคน เขาจะทำเป็นเมืองจำลองที่เหมือนของจริงมากๆ ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือการสื่อวิถีชีวิตของคนอาหรับในสมัยนั้นนะคะ ในสมัยโบราณ แต่เขาจะทำมาเป็นรูปภาพในแบบของการ์ตูน เราคิดว่าเขาคงจะสื่อถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายและความเป็นอยู่ของคนอาหรับนะคะ โอ้โห เมืองนี้รู้สึกคลึกครื้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามองเข้าไปข้างในเหมือนเป็นฮาเลมเลยนะคะ โน่นแถมมีนางรำมาโยกย้ายส่ายสะโพก ให้พวกป๋าป๋าได้ชมกัน อือหือ ดูคลึกครื้นมากๆเลย คงจะเป็นอีกหนึ่งฮาเลมนะคะ โอ้โห นี่ก็เป็นยักษ์เฝ้าสมบัติ อือหือ หน้าตาน่ากลัว ดู ดูสมบัติที่เขาเฝ้า มีทั้งเงินทั้งทองเต็มไปหมด เราก็จะพานั่งเรือชมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าจากแสงไฟสลัวสลัวไม่รู้ว่าเราจะเห็นอะไร โอ้โห ทุกคน คือมันสวยงามมากๆ เหมือนเราตกเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าปราสาทข้างในอ่ะสีขาวสวยงามมากๆ แล้วเขาก็ทำไฟสาดส่อง สวยจริงๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นป่าหิมพานต์เหมือนในนิยายบ้านเราอ่ะ ที่มีเหล่านางฟ้าน่ะ นางฟ้าตัวเล็กตัวน้อยมานั่งร้องรำทำเพลง มีน้ำตก มานั่งชมบรรยากาศ เหมือนที่กินรีเล่นน้ำบ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยโหยมันสวยมาก สวยจริงๆ เหล่านางฟ้าตัวเล็กตัวน้อยเห็นไหมเห็นไหม อือหือ อันนี้ก็นางฟ้านางฟ้าทั้งหลายมาไล่ลำทำเพลงกันนะคะ เราชอบตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับเราหลุดเข้ามาในดินแดนแห่งเทพนิยาย มีเหล่านางฟ้าเต็มไปหมด สวยงามมากๆเลยอ่ะ ดูดู ดูเขาทำสวยมากอ่ะ ประดับด้วยดอกไม้แล้วก็มีเหล่านางฟ้า นั่งชิงช้านั่งเล่นกัน อือหือสวยมากๆ
เหมือนหลุดเข้ามาในยุคในยุคในนิยายอ่ะ ว้าว so beautiful อุ๊ยสวยจังเลย สวยมาก โอ้สวยมากสวยมาก ปราสาทเคลื่อนที่ได้ ว้าว ฉันอยากอยู่เมืองนี้อ่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นกลางแจ้งแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาขี่หอยทากย้อนวัยกันนะคะ นี่เรามาขี่หอยทากย้อนวัยกันแบบนี้เลย บรรยากาศภายนอกก็จะแบบนี้นะคะ เขาจะทำเหมือนคล้ายๆปราสาท ถ้าใครชอบความหวาดเสียวตื่นเต้น อยากถอดวิญญาณเขาก็จะมีรถไฟตีลังกาแบบนี้ให้เราเล่นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะคะ สวนสนุกแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดนอร์ทบราบานของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นสวนสนุกที่มีขนาดใหญ่ และมีเครื่องเล่นให้เล่นมากมายทีเดียวเลยล่ะค่ะ ทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่นะคะ แบบผาดโผนหรือว่าแบบที่ไม่ผาดโผนก็มีให้เล่นนะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพวกรถไฟเหาะรถไฟตีลังกาอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบผาดโผนก็มาเล่นตรงนี้กันได้เลยแต่ส่วนตัวเราเราไม่ชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าหัวใจจะวาย เราก็จะไม่เล่นแบบนี้ เราก็จะไปเล่นอย่างอื่นแทนนะคะ ส่วนราคาบัตรเข้าชมสวนสนุกแห่งนี้นะคะ ต้องจองออนไลน์มานะคะ ซึ่งสวนสนุกแห่งนี้ชื่อว่า efteling นะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ ราคาก็จะแตกต่างกันไปเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด ยูโรถึง ห้าสิบสาม ยูโรนะคะ และที่นี่เขาก็จะมีที่พักให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ว่าเดินทางไกล ไม่สามารถกลับในวันเดียวได้ ก็จะสามารถจองที่พักได้เลยนะคะ อย่างที่เรามากันเราก็จองที่พักหนึ่งคืนนะคะ ที่นี่เขาจะมีที่พักให้ ดังนั้นสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ที่นี่เป็นสวนสนุกที่เหมาะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองจะพาลูกหลานมาทำกิจกรรมมากๆในช่วงวันหยุดนะคะ เพราะเขามีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีโชว์แบบนี้ด้วยนะคะ และในการโชว์แต่ละครั้งเขาก็จะมีเวลาในการโชว์นะคะ ให้เราได้ดูได้ชมกันค่ะ ส่วนโซนนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าโซนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือโซนของการ์ตูน Imagination นะคะ ก็จะมีการ์ตูนหลากหลายให้เราได้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ โซนนี้จึงเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยล่ะค่ะ ระหว่างที่เราชมนะคะ เขาก็จะมีเรือให้เรานั่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้เราได้เห็นหลากหลายเลยล่ะค่ะ หลากหลายรูปแบบของการ์ตูน Imagination นะคะ โซนนี้ก็สนุกสนานมากมายเลยล่ะค่ะ เด็กๆก็คือตื่นเต้นน่าดูเลยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ เราก็จะให้น้องๆได้ชมบรรยากาศนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจ ในวันข้างหน้าที่จะให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองพามาเที่ยว efteling หรือสวนสนุกแห่งนี้นะคะว่าโซนไหนที่เหมาะกับเรา โซนไหนที่เราอยากไปดูนะคะ นี่เลยบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ถ้าน้องๆหนูๆชอบการ์ตูนแบบนี้นะคะ แอนิเมชันก็มาโซนนี้ได้เลย มีการ์ตูนหลากหลายให้เราได้ดูได้ชมเลยนะคะเราก็ให้โอกาสน้องๆได้ดูไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เราก็ถ่ายเรื่อยๆแบบนี้ให้ชมกันเลยค่ะ เราบอกคุณแล้วว่าถ้ามาที่นี่คือได้ย้อนวัยจริงๆ ความรู้สึกก็คือได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กๆอีกครั้งนะคะ ที่นี่มาแล้วให้ความสนุกสนานมีกิจกรรมเยอะแยะมากๆเลยล่ะค่ะ ที่นี่เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นะคะ เป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดังนั้นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆก็สามารถมาเที่ยวที่นี่กันได้เลยนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ที่เที่ยวทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ หากเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ราคาตั๋วก็จะถูกกว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ตั๋วราคาก็จะเริ่มตั้งแต่ สี่สิบหกถึงห้าสิบสาม ยูโรต่อวันกันเลยทีเดียวนะคะ และ หนึ่งตั๋วต่อหนึ่งคนก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ สวนสนุกแนวแฟนตาซีแห่งนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานและเทพนิยายโบราณของชาวตะวันตกนั่นเองแหละค่ะ ในช่วงซัมเมอร์สวนสนุกแห่งนี้ก็จะคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยล่ะค่ะ ผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆมาเที่ยวแล้วก็มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่นอกจากเขาจะมีที่พักให้แบบเป็นหลังนะคะ เขาก็ยังมีให้แบบเป็นรีสอร์ทเป็นห้องนะคะ ซึ่งเราสามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้สะดวกมากเลยล่ะค่ะ ดังนั้นสวนสนุกแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยผู้คนในช่วงซัมเมอร์ ช่วงหน้าหนาวก็มีนะคะ และนอกจากนั้นยามค่ำคืนเขาก็จะมีแสงไฟให้เราดูแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะดูไฟตอนกลางคืน เขาจะเปิดให้ถึงสี่ทุ่มนะคะ ถึงสี่ทุ่ม ดังนั้นหากใครอยากมาเที่ยวสวนสนุกแห่งนี้ห้ามพลาดเลย นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ